เรามาถามเหล่านายแบบนางแบบกันดีกว่าว่าถ้าให้พูดถึงงานบอล ครั้งนี้ครั้งที่หกสิบแปดสามคำ
เช่นตัวอย่างเช่นกาแฟเชิญค่ะ
ฉันไม่ได้เตรียม
กับที่ฉันพูดกับแกเมื่อกี้
อ่ะมันเลิศมาก
งานบอลมันเลิศมาก
มันเลิศมากหรือถ้าทางฝั่งของจิม
งาน ฉันก็ไม่ได้คิด งานบอล กล้ามาปะล่ะอุ้ยอันนั้นสี่อันนี้ว่ะ ดิฉันโง่ละ งานบอล มาเจอฉันจบนะ ไม่ตลกกับแป๊กด้วยนะ มาดูกันดีกว่า
เอาล่ะ ว่าน้อง
คนไม่แป๊กจะเป็นยังไง
น้องคนแรกสามคำคำนี้จะว่าอย่างไรกับน้องนิวครับ น้องนิว คือกับช็อกเฮ้อฉันเหรอ
เอ่อ
สามคำน้องนิวว่าสำหรับงานบอลครั้งที่หกสิบแปด
ชนะชัวร์
ชนะชัวร์อ่า
โอ้
อ่า
ใจแม่มาเลยชนะชัวร์นะฮะ
ทางฝั่งอ่ะน้องออมบ้างน้องออมนะฮะสามคำทางฝั่งเออสามคำสำหรับงานบอลครั้งนี้คือ
ผู้ชายแซ่บเวอร์ค่ะ
ออมออมออม
เดี๋ยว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 ออมลูก
ที่จริงมันดีนะแต่ว่ามันผู้ชายแซ่บเวอร์อักษรศาสตร์นะใหม่สิผู้ชายแซ่บเวอร์พูดคำว่าอะไร
ผู้ชาย ผู้ชายแซ่บเวอร์ ผู้ แซ่บเวอร์ ไม่ผู้ชายเป็นคำหนึ่งก็ได้นะ
อ่ะถ้าผู้ชายเป็นหนึ่งคำแต่ว่าไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งพยางค์
แซ่บ
ไม่แซ่บเวอร์เป็นหนึ่งคำถือว่าเป็นแซ่บอย่างเดียวนะต้องแซ่บเวอร์
นะ ดังนั้นผู้ชายเป็นสองคำคือผู้กับชาย
เออ
ชายอย่างเรา
แซ่บ
แซ่บ
เออช่างเถอะ
โอ๊ย
เออ อ่ะ
คนต่อไป คนนี้ค่ะคือฉันไม่มีสคริปต์ว่าใครบ้าง
ป๊อปปี้
เออ
หนูเป็นอะไรคะลูก
นี่เขารักของเขาแกไปยุ่งอะไร
อ๋อเขารักของเขา
นี่กลับหลุมแกไปเลยป่ะ
หรือว่าเป็นอะไร
พอแล้ว เฮ้ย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  มันจุด
อ่ะป๊อปปี้ป๊อปปี้คำสามคำของงานบอลเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ดูแต่ลีดครับ
ดูแต่ลี
แล้วบอลจะแข่งทำไมวะ นี่ ก่อนดูหลีดก็ดูพวงหลีดสองพวงนี้ไปก่อนนะฮะ
อ่าสำหรับป๊อปปี้นะครับดูแต่ลีดอ่ะ
คนต่อไป เอาหมอบ้างเอาหมอบ้าง
เอาคุณหมอบ้างเออ
หมอ เอกอีเอกเอกนะฮะ
เออ
หมอคะ สามคำถ้าไม่พูดว่ามันเป็นศพเนี่ยเอาอะไรดีฮะ
เอาเป็นไม่มาพลาด
ไม่มา
ไม่มาพลาด
พลาดอ่า สมกับเป็นคุณหมอไม่มาพลาด
ถ้าถ้าอีกในหนึ่งคือไม่มาพลาด
มา
ไม่มาพลาด
ไม่ใช่ไม่มาพลาดนะฮะสุดท้ายนะฮะสามคำสามคำสำหรับ
ไม่ใช่ เออ
น้องเมย์น้องเมย์อ่าสามคำ
เม อยู่นี่จ้า ตาเหมือนนกยูงเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นสปีชีส์เดียวกัน
อ๋อแปลว่าผสมพันธุ์กันได้นะครับสปีชีส์เดียวกันเนี่ย
ไม่ใช่ บ้าเหรอฉันทำไม่เป็น
ค่ะสามคำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ชนะแน่ใช่ไหมมันแพ้แน่ค่ะ ไม่มันนี่คือแบบมันเพราะเรามันเออไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นสรรพนามหรือว่าอะไร
อ๋อ มัน อ๋อมัน
มัน แพ้แน่
อ่า ก็คือมันมาก
มันมากแพ้แน่
เออนะคะเป็นลอจิกมาก
เออ เออแล้วเขาจะเดี๋ยวโทรบอกพี่ด้วยละกัน
อ่า เอาล่ะต่อไปนะฮะเราจะให้นายแบบนางแบบของเราเนี่ยเชิญชวนไปงานบอลกันดีกว่านะคะ
ใช่เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราสองคนเชิญชวนไปงานบอลเขาจะไปไหมไม่ไป
ไปค่ะไป
ไม่ไป
ไปอ้วก เอาล่ะ
คนนี้ดีกว่าค่ะสองคนนี้คนแรกดิฉันจะให้เขาพูดเองนะคะเชิญน้องแอมนะคะ
ค่ะ
ครับผม
แข่งกันสุดฤทธิ์อะ
ค่ะ
น้องแอมคะ
ครับผม
อยากให้น้องแอมพูดเป็นประโยคเลยคราวนี้เชิญชวนให้คนธรรมศาสตร์และคนจุฬามางานบอลหน่อย
ค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะครับทางจุฬาธรรมศาสตร์แล้วก็ใครก็ได้ครับผมที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าที่ไหนก็ได้ได้ครับผมได้ครับผมผีสองสองคนก็ยืนอยู่บนเวทีแล้ว
ผีก็ได้
เดี๋ยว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 
นะครับ
ผีสองคนแอม
ผี สองคนลักษณะนามหนูแปลกๆนะคะ
เดี๋ยวฉันเรียกฝ่ายนิติศาสตร์
ผมให้เกียรตินิดนึงแล้วกันอ่ะ
อ่า
เรียกว่าให้เกลียดเธอค่ะ เชิญน้องแอมต่อ
เรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันผ่านมาแล้วหกสิบเจ็ดปีใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ครับนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับผม
หน้าเธอเหมือนทับหลังนารายณ์มาก
หน้าแกเหมือนอัปสราที่เขมรมากอีบายศ
มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับผม
ครับผม
โอเคแล้วอย่าลืมไปปีหกเก้าปีหน้าด้วยนะ
โอ้ปีหน้าเนี่ยฉันลุ้นมากเลย
ใช่ครับ
ฉันลุ้นเหมือนกันนะปีหกเก้า
นะ ปีหกเก้าแรงมากอ่ะ
มากันเยอะๆเนาะ
เออ
เนาะ
รักกันรักกัน
รักกัน
ถือว่าหนูกอดโอ่งไปแล้วกันค่ะลูก
ครับผม
โอเคคนต่อไปดีกว่านะคะ
สุดท้ายนะฮะให้น้องสาวสุดสวยของเรานะฮะฝากถึง ฝากถึงเชิญชวนคนมางานบอลในวันนี้นะฮะ
จากน้องมีนนะคะ
น้องมีน
อยู่ไหนนะ
น้องมีน
ยกมือโอเค พี่ลืมมานั่งยืนไหนวะมีนใช่ค่ะ
ค่ะเอ่มก็อยากให้มาร่วมงานบอลกันนะคะ วันที่ สิบห้า อาทิตย์หน้าค่ะ กุมภาพันธ์ ก็ประตู ห้า นะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่าน่าจะสนุกมากค่ะ
ใช่ค่ะแล้วปีนี้ใครชนะคะน้องมีน
จุฬาอยู่แล้วค่ะ
อ้าวปีนี้ชนะอีกนะฮะ
ใช่ปีที่แล้วชนะไปแล้วปีก่อนหน้าเสมอปีก่อนที่ผ่านมาไม่พูดนะ
ใช่ ใช่ <laughs> ไม่ปีสังเกตว่าถ้าปีไหนงานบอลของเราชนะเนี่ยเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติตามตำราที่ว่าไว้จริงๆ
แกมันดีไหมอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้คิดเลยนะที่พูดออกมาเอาเป็นว่า
<laughs> อ่านะฮะเอาเป็นว่า
ขอเสียงปรบมือกับน้องเพชรและเหล่านายแบบนางแบบทุกคนค่ะ
ว้าวเชิญไปพักผ่อนนะฮะเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ หกสิบแปดนะฮะ
ใช่ ประหนึ่งเป็นดาวที่ไปในงานนะคะ
ค่ะ
สำหรับโลโก้ปีนี้นะคะเลิศมากประหนึ่งดวงดาวที่มี มี